สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูครับ ทุเรียนใบเหลืองครับ พอให้น้ำแล้วใบเหลืองครับ ผมก็เลยมาขุดดินดูเลยครับ เนี่ยครับ ไม่เปียกเลยครับ รดน้ำต้องกี่หนต่อกี่หนแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ ไม่มีซึมไปพื้นล่างเลยครับ ดูครับ ไม่มีเลยครับ นี่ครับทุเรียนใบเหลืองเพราะน้ำมันไม่ลงนะครับรดน้ำไม่ลงครับ เนี่ยครับ ดูครับข้างดินข้างล่างแห้งผึงเลยครับ เนี่ยครับ เป็นฝุ่นเลยครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นฝุ่นเลยครับรดน้ำไม่ลงครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนหัวนะครับ ก็ลองเปลี่ยนหัวครับ นี่ครับก่อนผมใช้หัวแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ผมมาใช้หัวแบบนี้ครับ ลองดูครับ น้ำจะลงดีไหม นี่ครับ พอนั่นใบเหลืองเลยครับทุเรียนครับโรคก็ไม่เป็นนะครับ ผมก็ดูแล้วครับ โรคก็ไม่เป็นครับ ดูโคนหมดแล้วครับ มันยังเหลืองอยู่ครับ ที่แท้ผมก็เลยมาขุดดินดูนี่แหละครับ นี่มีน้ำเปียกเลยครับ รดน้ำมา3 หนแล้วครับ นี่ครับ ผมเลยเปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนแรกผมใช้หัวแบบนี้อยู่นะครับ รดน้ำมา3 หน 4 หนแล้วครับไม่เปียกเลยครับ น้ำไม่ซึมลงล่างเลยครับ ว่าแล้วทุเรียนทำไมใบเหลืองครับนี่ครับผมจะพาดูทุเรียนใบเหลืองนะครับ เนี่ยครับ ทุเรียนใบเหลืองเลยครับ จะแท้เรารดน้ำไม่ลงครับหน้าดิน จับปึกครับ ดูครับใบเหลืองเลยครับ ผมไม่ได้อดน้ำนานนะครับเนี่ยแต่ น้ำมันลดไม่ลงครับ ก็เลยมาบอกวิธีครับ เห็นทุเรียนใบเหลืองเอ้ยรดน้ำแต่ทำไมเป็นแบบนี้ครับ ดูครับใบเหลืองหมดเลยครับ ลองไปขุดดูครับ เราเวียนดูต้นแล้วถ้ามันไม่เป็นโรค แสดงทุเรียนขาดน้ำครับ นู่นนะครับ ทุเรียนออกใบเหลืองๆครับ แสดงว่าน้ำลดไม่ยอมลงพื้นดินครับ ขนาดคาดโคนแล้วนะครับเนี่ยดูใบเหลืองเลยครับ ดูครับใบร่วงเกินเลยครับ วันนี้ผมก็เลยมาขุดดินดูครับ เจอแล้วครับ สาเหตุ รดน้ำไม่ลงครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนหัวอย่างนี้แหละครับเนี่ย ให้มันกินน้ำเยอะๆหน่อยครับ หัวแบบนี้จะกินน้ำหน่อยนะครับ นี่ครับ ลองไปเปลี่ยนกันดูครับถ้าเกิดตรงไหนถ้ามันไม่ลงขนาดนี้รดเมื่อวานครึ่งชั่วโมงเลยครับ น้ำไม่มีสักแกกเลยครับในโคน นี่เปียกเลยครับ ผมเลยถ่ายให้ ชาวสวนดูแล้วครับ ใบเหลืองเลยครับ ใบเหลืองร่วงเกิดเลยครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ รดน้ำเมื่อวานครับครึ่งชั่วโมงครับ ยังไม่มีน้ำเปียกจากโคนเลยครับไม่มีดินเปียกเลยครับ ดูครับผมเปลี่ยนหมดแล้วครับนู่นนะครับ เปลี่ยนหัวครับ นู่นนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวน้ำออกเยอะๆหน่อยครับ ดูครับใบเหลืองหมดเลยครับ ลองไปขุดดูครับ ผมรู้สาเหตุแล้วครับ ที่ทุเรียนใบเหลืองร่วงครับ ผมเลยจะมาเปลี่ยนหัวน้ำแล้วครับลองเปลี่ยนหัวน้ำดูครับ แต่ก่อนผมใช้แบบนี้นะครับเนี่ย นี่ลมมันพัดครับ ลูกปลิวไปไหนหมด ครับงั้นผมก็จบวิดีโอแค่นี้นะครับ เผื่อจะมีประโยชน์ครับ